วันนี้เราจะเดินเท้าไปเก็บผักบุ้งกัน ไปเลย
ผ่านช่องทางธรรมชาติ ที่มนุษย์สร้างขึ้น อยากให้เดินเอง สุดยอด ไป นี่แหละที่เราจะมาเก็บผักบุ้งอ่ะ มีสองผัก ผักเฉดกับผักบุ้ง เอาผักอะไรดี อวบๆเลยอวบๆเลย ไปเดินเที่ยวแล้วนนท์ไปเดินเที่ยวแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับลูก
ไม่มีอะไร ยกให้มาดูว่าเยอะไหม บอกมาดิว่าเยอะไหม ว้าว ไหน ข้างบนมีเหรอ
เออต้องทางนี้
เออ
อุ้ยเธอแต่ลูกเดินไปไม่ได้
มาหาป้ามา
อุ้ยเอาไปด้วยเหรอ
เออไม่เป็นไรมันเป็นอันนี้อันนั้น มา
อุ้ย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 
ป้าอุ้ม เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนได้เยอะไหมครับ ไหนมามาดูสิ ป๊าป๊ามาเก็บอะไรเนี่ยโอ้โห
เยอะไหม
เยอะไหม
บอกมานี่มันเยอะไหม
เยอะไหมครับ
โอเค เราพอแล้ว ได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยไปชมวิวกันต่อ
โอ้ลมเย็นดีมากเลยตรงนี้ โอ้โห เอ้าเธอ อันนี้คือต้นดอกแคป่าใช่ไหม ดูดิ แต่เราไม่เห็นดอกมันเลยนะ พอเราตื่นเช้ามาดอกมันเต็มพื้นเลยอ่ะ ดูดิ นึกว่างูโหตกใจหมดเลย เฮ้ย เอาไงดีอะ เอาไงดี เอาไม่ถึง ไปเร็ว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  โอ้จะพาแม่มาดูปลา เอาไกลคิดถึงย่าไหมลูก เข้าไปเลยลูกเนี่ย ขอย่าเต็มเลย <laughs> ปลาอยู่ไหนเหรอ ไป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  ชวนในเข้าป่าเฉย ป่าเขาเราเท่ <laughs> ป่าเขาเราเท่ใช่ไหม ไก่มาดูปลาอีกแล้ว นู่นน่ะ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  ปลาเยอะไหมน้องไก่
พอแล้วลูกพอแล้ว
เยอะไหมปลาเยอะไหมครับ
ปลาเยอะ
เยอะมาก ไปแล้วเหรอไป ได้เวลากลับกันแล้วเราได้ผักบุ้งเต็มถุงแล้ว ผักบุ้งเราเต็มถุงเลย นี่ <laughs> เรียบร้อยเราได้เวลากลับกันแล้วอุ้ยน้องกายเห็นไหมนะอะไรน่ะ ข้างหน้าน่ะ เฮ้ยตัวอะไรนะ เฮ้ยตัวอะไร <laughs> อากาเข้าใกล้ไหมเธอกล้าเข้าใกล้เปล่า ฮะ ไปเลย ไปเรากลับเข้าบ้าน เออเราเรียกว่ามาช่องไหนเราก็กลับช่องนั้น แล้วมาแล้วโบกมือหนะครับโบกมือหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs> ดูไปดูพี่ๆเตะบอล ลองบวกหน่อยไหม <laughs> แวะซื้อไข่ก่อนนะครับ อ๋อระหว่างทางไกลกินไอติมก่อน ไป
กินไอติมโชว์เลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ
ดูจากการกินรู้เลยว่าอร่อยไหม มันเย็นใช่ไหม ดู ดูดู ดู ดูน้องนี่ กอดกอด โอ้ย ไปจะถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านแล้ว ใครล็อกบ้านลูกใครล็อกบ้านครับ ใครล็อกบ้านครับ ล็อกบ้าน ฮะ เต้าหู้ทำอะไรครับ โอ้โหได้เยอะเลย
มารอดูกันเลยนะครับว่าวันนี้จะทำอะไรกันกินดี ลวกกินได้ไหมลวกกิน จัดไป เสร็จเรียบร้อยครับไวเหมือนโกหกเลย
นี่ผักที่ไปเก็บมาวันนี้นะครับ เฮ้ยน้องกายกินด้วยเหรอโอ้กินได้เหรอ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด <laughs> แล้วไข่ตุ๋นน้องกายกินหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
ลูกเธอถามว่านี่รักษาไหม
สาดนี่ไง
ไม่ใจ
โอ้โห
มาม่า
มาม่า
มีสองห่อ เอาแบบ
อร่อยไหมลูก
ฝาด
เก็บเองล้างเอง
นะหัวชนหัวชน
น้ำไหมครับอ่ะส้ม
เส้นไม่ขาด โอ้ ไก่ยังเกาอีก
โอ้ย
อันนี้อร่อยกินเดือนละเส้น
เอาของมาไปกินไหม
อร่อยของพี่กิน
ได้กินกัน
ใส่หัวไม่ยากกินด้วยเหรอลูก แบ่งน้องด้วยนะ
พี่ยังไม่กินเลยต้องไปต้มให้พี่
โอ้ได้เลย มีอีกอยู่
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 10,000 ไลค์ขอบคุณครับ